เราเอาเมาส์คลิกตรงตรงนี้นะคะณณตอนนี้ที่เราอยู่ตรงนี้หน้าตาจะเหมือน Excel เลยนะ หน้าต่างนี้ชื่อว่า Data View นักศึกษาดูมุมซ้ายนะคะ มุมซ้ายด้านล่าง ชื่อว่า Data View นะ หน้าต่างเนี้ยเหมือน เอส พี เอส เอส ไหมเอ้ยขอโทษเหมือน Excel ไหม
เหมือนค่ะ
อ่า เหมือน Excel เลยนะ ก็คือจะมีหัวตรงนี้นะนะ แต่ว่าใน เอส พี เอส เอส จะใช้คำว่า var ว่า var ตัวนี้ย่อมาจาก variable นะ variable หรือตัวแปร พูดง่ายๆก็คือข้อมูลนะ ข้อมูล ข้อมูล อ่า ถ้าเป็นของ Excel ก็คือตรงนี้จะเป็น A B C D ใช่ป่ะ ไปเรื่อยๆ แต่ว่าของ เอส พี เอส เอส จะใช้คำว่า var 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 เต็มไปหมดเลย พูดง่ายๆก็คือมันตั้งให้ชื่อว่า เอ่อ เอ่อ ตัวนี้ก็คือมันเอาไว้สำหรับให้เราตั้งชื่อตัวแปรนะคะ แต่ตอนนี้มันตั้งให้อัตโนมัติก่อน เป็น default ของมันชื่อว่า var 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 นะ ส่วนแนวนี้ก็เป็นแนวแถวเหมือนกันก็ใช้หมายเลขนะคะ ในการเรียงลำดับนะ ณ ตอนนี้เราอยู่หน้าต่างที่ชื่อว่า data view หน้าต่างนี้มีไว้ทำไมนะ อ่า สำหรับ เอส พี เอส เอส นะคะ หน้าต่างนี้มีไว้สำหรับคีย์ข้อมูลอย่างเดียวเลยนะ คีย์ข้อมูลลงไปนะ อย่างเดียวเลยนะคะ ในขณะเดียวกัน อ่า ถ้าเราจะเห็นสังเกตเห็นด้านล่างจะมีหน้าต่างที่ชื่อว่า variable view variable view หมายความว่าเป็นหน้าต่างที่นักศึกษาต้องเอาไว้ตั้งชื่อตัวแปรนะคะ ตั้งชื่อตัวแปรนะ หรือดูรายละเอียดเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับข้อมูลหรือตัวแปรที่เราเก็บนะ อ่ะ คราวนี้ เอส พี เอส เอส จะต่างจาก Excel ตรงที่ว่า ถ้าเราใช้ เอส พี เอส เอส เราต้องไปกำหนดก่อนว่าข้อมูลอะไรมั่งที่เราจะคีย์นะคะ ทำเหมือน Excel นั่นแหละ แต่ว่า Excel เนี่ยเราทำเราคีย์แต่มันอยู่ในหน้าเดียวกันเลย มันมีอยู่หน้าเดียวถูกปะแต่ในเนี้ยมันจะมีสองหน้าต่างนักศึกษาลองเอาเมาส์คลิกไปตรงไอ้ variable view นะคะสำหรับใครที่มี เอส พี เอส เอส อ่ะ อ่ะ พอเราคลิกเข้ามาในหน้าต่าง variable view ปุ๊บ ตรงนี้จะเปลี่ยนละ เปลี่ยนนะคะ เราดูใน data view เป็นอย่างนี้นะ data view จะเหมือน Excel เลยนะ หน้าต่างนี้เอาไว้คีย์นะ หรือไว้เอาไว้อ่านข้อมูลนะ ถ้าเรามี Google Form แล้ว เรามีข้อมูลใน Excel แล้ว เราสามารถดึงเข้ามาในนี้ได้เลยนะ หรือเอาไว้คีย์นะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการจะคีย์เลยเนี่ยนะ ถ้าเราจะคีย์เหมือนเมื่อกี้ที่อาจารย์ทำใน Excel สิ่งที่ต้องทำก่อนก็คือต้องเข้าไปกำหนดชื่อให้มันก่อนนะ ก็คือในในในกำหนดชื่อตัวข้อมูลที่เราจะเก็บในหน้าต่าง variable view นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ก็จะมีว่าคำว่าชื่อ name ตรงนี้หมายถึงว่าให้เราระบุซิว่ามีข้อมูลอะไรที่เราจะเก็บมา ยกตัวอย่างอย่างเช่น ตัวแรกที่อาจารย์จะเก็บก็คือรหัสแบบสอบถาม ที่อาจารย์ใช้คำว่าอะไรแป๊บหนึ่งนะ ใช้คำว่า ไอ ดี ใช่ปะ อ่ะ อาจารย์ก็ตั้งชื่อว่า ไอ ดี ก็คือรหัสแบบสอบถาม อ่ะพอเราเอาเมาส์คลิกปุ๊บจะสังเกตว่ามันจะขึ้นมาให้เห็นหมดเลยนะ อ่าทีนี้ที่ขึ้นมาให้เห็นก็คือว่าอันที่หนึ่งก็คือขึ้นชื่อ ชื่ออันนี้คือชื่อ ชื่อข้อมูลที่เราตั้งจะเก็บนะคะ อันนี้เป็น type type นี่คืออะไร อ่ามันมันเราจะต้องบอกมันว่าแบบสอบถามที่เราเก็บเนี่ยนะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขหรือเป็นอะไร นะโดยทั่วไป default ของ เอส พี เอส เอส จะบอกเป็น จะกำหนดให้เป็นตัวเลขคำว่า numeric ก็คือตัวเลข ตัวเลขก็เช่นอะไรบ้าง ก็คือหมายความว่า เป็นตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่หรือเปล่านะมันจะขึ้นให้เป็นอัตโนมัติ ทีนี้ข้อมูลที่เป็นรหัสแบบสอบถามของเราส่วนใหญ่เป็นตัวเลขอยู่แล้วค่ะ เราก็โอเคก็ไม่ต้องมีการเปลี่ยนอะไร แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเราลองเอาเมาส์คลิกตรงนี้ดูนะคะ มันจะมีให้เปลี่ยนว่าถ้าไม่ใช่เป็นตัวเลข เป็นอะไรก็จะมีหลายอย่างเนาะ อ่าส่วนใหญ่ที่เราจะใช้บ่อยๆ ก็คือยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดข้อมูลเราเป็นวันเดือนปีเกิดอ่าเป็นวันเดือนปี มันก็จะมีว่าให้เราคลิกเป็นเดทตรงนี้ได้นะคะ หรือในกรณีที่ข้อมูลเราเก็บมาเป็นลักษณะข้อความนะคะ เราก็ติ๊กเป็น string ได้นะคะ แต่เอาเป็นว่าโดยส่วนใหญ่ข้อมูลที่เราจะคีย์ลงไปเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะแปลงรหัสแล้วนะ เราเพราะนั้นตรงนี้เราก็จะขอเป็นตัวเลขนะคะ อ่ะทีนี้ตรงนี้จะมีความกว้างกับ ทศนิยมนะข้อมูลเรามีทศนิยมหรือเปล่านะรหัสแบบสอบถามของเราไม่มีทศนิยม เราก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ ก็กำหนดตรงนี้เป็นศูนย์ นะตรงนี้ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ อ่ะอันนี้คือ คือคือการตั้งชื่อข้อเอ่อข้อมูลที่เราจะเก็บ จะเห็นว่าใน เอส พี เอส เอส นี่จะมีรายละเอียดที่เราจะต้องกรอกเยอะนะ เช่น หนึ่ง ต้องระบุชื่อ อันนี้จะเหมือนกับ Excel แต่ที่เพิ่มเติมก็คือต้องบอกด้วยว่า รหัสแบบสอบถามตรงนี้ที่เราจะเก็บเนี่ยเราจะเก็บเป็นระบบตัวเลขอะไรนะเออจะเก็บเป็นระบบอะไร ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเลขนะคะ อีกอันนึงที่เราเรียกว่า label label ตรงนี้นะคะ label ตรงนี้คืออ่าสมมุติเราขี้เกียจตั้งชื่อมันนะนี่อาจารย์ตั้งเป็นตัวย่อๆว่า ไอ ดี ใช่ป่ะอ่าตรงนี้จะมี label label หมายความว่าอะไร label หมายถึงว่า อ่า เป็นการอธิบายนะป้ายชื่อนะภาษาไทยก็คือป้ายชื่อนะคะ เป็นการอธิบายว่าเอ่อเราจะเราเราอยากจะตั้งชื่อตัวเต็มๆของมันไหมนะบางทีเราก็ตั้งตัวย่อเราจำไม่ได้ว่าตัวเต็มมันคืออะไรนะเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ก็จะใส่ว่าเป็นรหัสแบบสอบถาม เอส พี เอส เอส ก็จะสามารถคีย์เป็นภาษาไทยได้นะหรือจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะอ่าสมมติเป็นภาษาไทยตัวอักษรมันก็จะเป็นแบบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่าอาจารย์ก็ตั้งชื่อว่าตัวนี้นะตัวย่อตัวนี้ที่อาจารย์ใช้ว่า ไอ ดี เนี่ยความหมายของมันคือรหัสแบบสอบถาม อย่างเงี้ยค่ะ ก็ตัวที่หนึ่งแล้วนะอ่าอันต่อมาที่อาจารย์จะเก็บก็คือข้อมูลต่อไปก็คืออายุใช่ไหมอ่าอายุนะ อายุอาจารย์ก็ตั้งชื่อว่า age อายุเหมือนกันอายุอาจารย์เก็บเป็นตัวเลขนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ อายุของอาจารย์ไม่มีทศนิยมอาจารย์ก็ตรงนี้ออก คำว่า decimal คือทศนิยมนะคะอันนี้อายุเป็นตัวเลขนะคะ ก็ใส่เป็นตัวเลขนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เอ่อถ้า ถ้าใครคิดว่าตรงนี้เราตั้งชื่อตรงนี้ว่า age แล้วเราเข้าใจแล้วเราไม่ต้องการให้ไม่ต้องอะไรอธิบายอะไรอีกแล้ว ไม่ต้องการบอกว่าตรงนี้หมายถึงอะไรตรงนี้ก็ไม่ต้องคีย์ก็ได้ ยกเว้นแต่เราใช้ชื่อตัวย่อ ตรง label เนี่ยใช้ในกรณีที่ถ้าเกิดเราตั้งเป็นตัวย่ออย่างนี้แล้วเราจำไม่ได้เราก็ต้องมาอธิบายตรงนี้เพิ่ม แต่ถ้าใครคิดว่าเราตั้งชื่อข้อมูลที่เราจะเก็บตรงนี้มันสื่ออยู่แล้วนะ เราก็ไม่ต้องมา label ได้นะคะอ่าอันต่อไปคือ gender
อาจารย์คะ
ว่าไง
ตรง label ของหนูอะค่ะมันพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้มันพิมพ์เป็นพอพอพิมพ์ไปแล้วมันเป็นตัวสี่เหลี่ยมอะค่ะ
เป็นอ่าไม่เป็นไรงั้นตั้งเป็นภาษาอังกฤษเนาะอ่าภาษาอังกฤษได้งั้นอาจารย์ขอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเลยเนาะเป็น
ค่ะ
questionnaire number แล้วกันเนาะ questionnaire อ่าเป็น questionnaire number รหัสแบบสอบถามอ่ะคราวนี้มาถึงตัวที่สามตัวที่สามเนี่ยเป็น gender นี่อันนี้เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ ถ้าเราเรียนนะจำได้นะ ตัวนี้เป็นข้อมูลที่มีมาตรวัดเป็นแบบเอ่อ nominal scale เพราะว่าลักษณะก็คือ choice คำตอบนะ มีตอบได้สองอย่างก็คือเพศชายกับเพศหญิงนะ คราวนี้ถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลคุณภาพเนี่ย เราจะต้องมีการให้รหัส มีการให้รหัส ให้รหัส เช่น อย่างเมื่อกี้เราคีย์ไปหนึ่งคือผู้ชายสองคือผู้หญิงใช่ไหมงั้นการคีย์เราคีย์เป็นตัวเลข เราแปลงเป็นรหัสละเป็นตัวเลขนะ เป็นตัวเลขดังนั้นตรงนี้ก็เป็น numeric ถูกต้องละงั้นข้อมูลที่เราจะคีย์เนี่ยมีแค่หนึ่งกับสองไม่มีทศนิยมแล้วก็ทศนิยมออกนะที่ต้องทำเพิ่มเติมก็คือสำหรับกรณีข้อมูลคุณภาพนะที่ต้องทำเพิ่มเติมนะคะ ก็คือว่านักศึกษาต้องไปบอกมันว่ารหัสนั้นนะหนึ่งกับสองนั้นนะมันแปลว่าอะไร ซึ่งใน เอส พี เอส เอส เนี่ยมันจะดีนักศึกษาสังเกตว่าถ้า Excel เนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้นะไม่มีตรงนี้นะแต่ เอส พี เอส เอส เนี่ยนักศึกษาสามารถเข้าไปกำหนดเขาเรียกว่าให้รหัสมันได้เลยนะคะ ให้รหัสมันได้เลยนะคะ ก็คือว่าเราเข้าไปกำหนดตรงนี้นะคะ ตรงตรง value label นะ ตรงนี้นะคะ ตรงตรงเฉพาะตัวแปรอายุ เพราะตัวแปรอายุเป็นคุณภาพ เราต้องไปบอกความหมายของรหัสมัน เราเข้าไปคลิกตรง value ตรงนี้นะคะ value ตรงนี้เอาไว้อะไร เอาไว้บอกความหมายนะ อย่างเช่นหนึ่งอ่าหนึ่งหมายถึงอะไร หนึ่งก็คือตัวเลขที่เราคลิกเข้าไปหนึ่ง label ก็คือว่าอ่ะบอกซิว่าหนึ่งหมายถึงอะไร หนึ่งของอาจารย์หมายถึงผู้ชายนะก็คือคนที่ตอบผู้ชาย อาจารย์ก็พิมพ์ไปนะ ผู้ชายแล้วอาจารย์ก็ add สองคือผู้หญิงนะคะแอดหนึ่งนะเดี๋ยวพอดีสองคือผู้หญิง นะสองคือผู้หญิงจะก็ไปพิมพ์ไปนะคะ female อาจารย์ก็ add นะคะ อันนี้ก็ครบแล้วถ้าเรามีสองรหัสนะถ้าเกิดนักศึกษามีหลายรหัสยกตัวอย่างเช่นเราถามเขาเรื่องเอ่อ ศาสนาอย่างเงี้ยค่ะข้อมูลศาสนาศาสนาก็เป็นข้อมูลคุณภาพเหมือนกันถูกไหมเพราะว่าเรามีช้อยให้ตอบว่าเป็นเอ่ออะไรอะ ศาสนาพุทธไทยอิสลามอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะก็มีหลายรหัสก็นักศึกษาก็ต้องมีการให้รหัสว่าหนึ่ง สอง สามเราคืออะไรนะในในที่นี้เรามีสองอันนะถ้าเราครบแล้วเราก็คลิกโอเค พอโอเคปุ๊บนักศึกษาจะสังเกตว่าอ่าคราวนี้เริ่มมีความหมายของ ของตรงนี้แล้วปรากฏขึ้นนะ อ่าตัวต่อมาตัวต่อมาเป็นคะแนน ใช่ไหม Z อ๋อคะแนนความพึงพอใจ อ่าเราก็ตั้งไว้ก่อนนะคะ S score อ่าพอเรา สังเกตไหมคะว่าถ้าเราพิมพ์แค่ชื่ออย่างเดียวแล้วอย่างอื่นมันก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัติอันนี้คือ default ของมันนะเพราะว่า เอส พี เอส เอส มันจะมองว่าข้อมูลทุกอย่างของเราเราต้องแปลงมาเป็นตัวเลขก่อนไม่ว่าจะเป็นข้อมูลปริมาณหรือข้อมูลคุณภาพอย่างอายุเนี่ยเป็นข้อมูลปริมาณ นะข้อมูลเพศเนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องบอกว่าเอ้ยคุณต้องแปลงมาเป็นตัวเลขก่อนมันดังนั้นมันเลยกำหนดชนิดให้นะเป็น numeric นะคะอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันคะแนนความพึงพอใจอันนี้เราคะแนนเต็มห้านะคะไม่มีทศนิยมแล้วก็ทศนิยมออกนะคะ ก็คลิกตรงนี้นะ อ่ะอีกอันนึงก็คือคะแนนด้านอะไรนะเมื่อกี้อาจารย์ตั้งชื่อเดี๋ยวดูแป๊บนึง Equi score Equip score ใช่ไหมคะแนน Equip score อ่าอาจารย์ก็ตั้งว่า Equip score อ่า อันนี้ก็เหมือนกันเป็นตัวเลขนะคะอาจารย์ไม่เอาทศนิยมนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า อ่าเราก็ตั้งแบบนี้อ่าอันนี้เป็นวิธีการตั้งอ่าตั้งให้เสร็จก่อน ตั้งชื่อข้อตั้งชื่อข้อมูลที่เราจะเก็บให้เสร็จก่อนนะ สมมติตอนนี้เราตั้งเสร็จเรียบร้อยนะนักศึกษาลองคลิกมาที่หน้าต่างที่ชื่อว่า Data View ไอ้เวลาที่เวลาที่เราจะตั้งว่าเราจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างต้องทำให้เสร็จก่อนอยู่ในหน้าต่างที่ชื่อว่า Variable View นะ บอกก่อนว่าเราจะเราจะคีย์ข้อมูลอะไรจะเก็บข้อมูลอะไร พอบอกเรียบร้อยแล้วถ้าแบบสอบถามเรามีเก็บมากกว่านี้นะนักศึกษาก็ต้องใส่ตรงนี้กำหนดให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราถึงมันที่หน้าต่าง Data View ตอนนี้เราคลิกมาที่หน้าต่าง Data View เพราะว่า ใน เอส พี เอส เอส มันจะแยกกันนะเป็นสองหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง Data View เนี่ยเป็นหน้าต่างที่เอาไว้คีย์ข้อมูลอย่างเดียวหรือถ้าเรามีข้อมูลแล้วหน้าต่างนี้เอาไว้ดึงข้อมูลเข้ามานะ ตอนนี้อาจารย์สอนแบบว่าหน้าต่างนี้เอาไว้คีย์ข้อมูลอ่ะนักศึกษาสังเกตไหมพอเราตั้งพอเรากำหนดข้อมูลเรียบร้อยเราจะเห็นว่าตอนนี้ข้อมูลเราไปจะไปแทนที่ข้างบนละนะชื่อมันจะไปอยู่ข้างบนละเห็นไหมคะเดิมมันเป็นวาวาวาอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะตอนนี้เรากำหนดแล้วจะไปแทนที่ละ ไปแทนที่ตรงนี้ละเห็นไหมคะ คราวนี้จากตรงนี้พอเราพอมันมีเอ่อพอมันมีข้อมูลตรงนี้แล้วเนี่ยนักศึกษาก็สามารถคีย์ข้อมูลลงไปตรงนี้ได้เลยอันนี้เป็นวิธีการที่ถ้าเราใช้ เอส พี เอส เอส ในการคีย์นะคะ นี่ก็เป็นเราก็คีย์ข้อมูลลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเคไหมคะ อ่าอันนี้ก็เวลาคีย์ก็ไม่มีอะไรนะก็คีย์ไปธรรมดาอันนี้อาจารย์สมมติอาจารย์ยกตัวอย่างคีย์เราก็คีย์ไปธรรมดาอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนกับ Excel เลยเนาะ คีย์เข้าไปอย่างนี้นะ อ่ะก็คีย์ไปธรรมดาเนาะอันนี้เป็นวิธีการที่หนึ่งนะก็คือนักศึกษาใช้ เอส พี เอส เอส ในการคีย์ข้อมูลในนี้ด้วยเลยนะอันนี้เป็นวิธีการที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ตรงคีย์นี้คิดว่าพอจะเข้าใจเนาะมันมันมันจะมีความยุ่งยากนิดนึงตอนที่เรากำหนดตรงนี้นะแต่ถ้าเราทำกำหนดตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็จะไม่มีปัญหานะคะ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยอาจารย์ขอเซฟอันนี้ไว้ก่อนนะสำหรับ เอส พี เอส เอส ตรงนี้ขอเซฟไว้นิดนึง เซฟเอาไว้ตรง desktop ละกัน อาจารย์ตั้งชื่ออันนี้ว่า test หนึ่งละกันนะคะ ตั้งชื่อตรงนี้ไว้ test หนึ่ง อาจารย์ก็เซฟนักศึกษาสังเกตนะคะตอนตอนที่เราเราจะเซฟเนี่ยก็คือว่า เวลา เอส พี เอส เอส save เนี่ยค่ะมันจะเซฟสองหน้าต่างเลยทั้ง Data View กับ Variable View นะคะเซฟไว้ในนามสกุลที่ชื่อว่า .sav นะ .sav นะคะ .sav นี้เป็นข้อมูลเขาเรียกว่าเป็นไฟล์ที่เก็บข้อมูลแล้วก็เก็บชื่อตัวแปรไว้ด้วยนะอันนี้สำคัญนะไฟล์นี้สำคัญ นะเวลาที่เราวิเคราะห์ข้อมูลไฟล์นี้เนี่ยสำคัญเลยห้ามหายถ้าไฟล์นี้หายก็คือทุกอย่าง ไม่มีเลยนะคะอ่ะสมมติเราเซฟนะคะเราเซฟไว้ที่ desktop เซฟไว้ก่อนนะ อ่าอันนี้ก็สังเกตว่าพอเราเซฟแล้วตรงนี้ก็จะมีชื่อนะเป็นนามสกุล .sav นะคะทีนี้ถ้าใครไม่มีโปรแกรมที่เป็น เอส พี เอส เอส เนี่ยจะเปิดไฟล์ตัวนี้ไม่ได้ นะจะเปิดไฟล์ตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าไฟล์ตัวนี้เป็นนามสกุล .sav ต้องใช้ เอส พี เอส เอส ในการเปิดเท่านั้นนะ เอ๊ะอาจารย์ถามนิดนึงนักศึกษาที่ที่รอ Excel นี่ได้รหัสมายังคะ ได้ไหมยังลูก
หนูได้มาแล้วค่ะ
ได้รหัสกันมาแล้วใช่ไหม อ่ะ
ได้ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาจารย์กลับไปตรงนี้นิดหนึ่งนะ
มึงมาถือกล้องรอกูดิกูจะดูดิว่าในเมลกูมันได้ยัง
คราวนี้กลับมาดูอันนี้เป็นวิธีการที่หนึ่งเนาะก็คือว่าถ้าเรามี เอส พี เอส เอส ก็คือเราก็จะคีย์ คีย์ในนี้เลยเนาะคีย์ในตัว ตัวตัว ตัว เอส พี เอส เอส เลยนะคะอ่ะอันต่อมาเดี๋ยวกลับมาตรงนี้นิดนึง ถ้าเกิดว่าอาจารย์มี Excel ว่ามีแถวแรกนะมีชื่อตัวชื่อข้อมูลที่เราจะเก็บ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นข้อมูลนะถ้าสาคีในลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าคีย์ในลักษณะแบบนี้ใน Excel จะสามารถดึงข้อมูลเข้าไปใน เอส พี เอส เอส ได้เลยนะอย่างยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เราคีย์ใน Excel เรามีข้อมูลหมดละนะมีข้อมูลหมดละนะอาจารย์จะเอาข้อมูลนี้ไปไว้ใน เอส พี เอส เอส ได้ไหมนะอ่ะเดี๋ยวเราก่อนอื่นเราเซฟอันนี้ก่อนเอ๊ะตรงนี้ตรงนี้คนที่มี Excel คีย์ข้อมูลตรงนี้ไปครบหรือยังคะเดี๋ยวอาจารย์รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง สำหรับเพื่อนที่ดาวน์โหลด Excel กันมาแล้ว คีย์ตรงนี้ครบหรือยังลูก
อาจารย์คะหนูยังไม่ได้รหัสค่ะ
ให้อาจารย์ อ้าวเหรอ
หนูก็ยังไม่ได้
ได้กันกี่คนแล้วเนี่ย
หนูก็ยังค่ะหนูก็ยังค่ะอาจารย์
น่าจะได้แค่คนเดียวค่ะอาจารย์
อ้าวเหรอ มันมาเป็นคนๆเหรอ อ่ะไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวงั้นระหว่างนี้อาจารย์สอนไปก่อนนะ อ่ะ สมมติใครได้ตรงนี้แล้วนะ คีย์ตรงนี้แล้ว เรียบร้อยแล้วเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวอาจารย์ให้ save นิดนึงก่อนค่ะ ขอ save ก่อนนะ อ่ะ ไฟล์ save Excel นิดนึงนะ